สิบแบรนด์
ที่แบบคนไทยมักจะอ่านผิด อะไรอะ
ภาษาเกาหลีอ่านว่า เอตุยเดช่องแชมมือ
<laughs> โอเค เอาวันนี้มาทำอะไร
อะไรวันนี้นะคะ จะมาอ่านชื่อแบรนด์เกาหลีเป็นภาษาเกาหลีให้ฟังกัน
สิบแบรนด์
สิบแบรนด์
ที่แบบคนไทยมักจะอ่านผิดนะครับ แล้วก็ตัวเบสเองก็อ่านผิดบ่อยด้วย อ่ะ เริ่มชิ้นแรกเลย
ชิ้นแรก อี ทู พี่เอ็ดเปลี่ยนพี่เอ็ดอะไรคะ
<laughs> ให้ให้เบสอ่านก่อน อี ทู ดี อันนี้คุ้นหูอยู่ดีใช่ไหม อี ทู ดี
อี ทู ดี
อ่ะ
แต่
จริงๆ
ภาษาเกาหลีอ่านว่า เอตุยเด
อะไรนะ
เอตุยเด
เออ <laughs> โอเค งั้น เดี๋ยวเดี๋ยวผ่านไป
ผ่านไป
<laughs> อ่ะ ชิ้นที่สองนะฮะ แบรนด์ที่สอง
ชิ้นที่สองโอเค อันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนแล้วกันเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน
โอ้ ให้พี่ลองอ่านก่อนไหม
อืม
มายง มา ไม่รู้
อันนี้นะคะอ่านว่า มาเหนียว
มายอง
มาเหนียว
เออ <laughs> โอเค
เออ
อ่ะ แบรนด์ที่สามครับ
แบรนด์ที่สามตัวนี้เลย
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นอะไรนะ เป็นกันแดดใช่ปะ
กันแดดถูกต้อง
โอเค จังซัมมุน เฮ้ย ใกล้เคียงปะ
เฮ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง
เออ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 
อันนี้อ่านว่า ช่องแชมมือ
<laughs> เออ โอเค เออได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่เออ
เออ
ถ้าไม่บอกก็เขาก็หยิบให้ถูกแหละอ่ะ
จริง อันนี้
ชิ้นต่อไปครับ
อันนี้ยากหน่อย
ซัวซูไง
no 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 อันยาอันยา
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะ อ่านว่าอะไร
ชอดาซู
ฮะ
ชอดาซู
อันนี้คือภาษาเกาหลีใช่ไหม
คือภาษาเกาหลี
แต่ถ้าสมมติว่าเราก็บอกว่าซัวซู
ก็เข้าใจได้
อ่า เข้าใจได้
แต่ว่าถ้าสมมติว่าไปพูดที่เกาหลีเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจแหละ
โอเค
อะไรซูวาซูอะไรคือซูวาซูหมูย่ามันต้องชอดาซู
อ๋อ <laughs> โอเค โอเค อ่ะ ชิ้นต่อไปหรือแบรนด์ต่อไปครับ
แบรนด์ต่อไปค่ะ อันนี้เลย
อันนี้เป็นอะไรแชมพูเหรอฮะ
แชมพูค่ะ
Super Rich Shampoo นะฮะ Perfect Serum
ถูกต้อง
อ่ะ อ่ะ ยี่ห้อมันอยู่ตรงไหนอะ
แบรนด์นี้
โอ้โห Miss and Scene
ใกล้เคียง
อ๋อเหรอโอ้
เออ
อ่ะ
มีจังเซน
<laughs> ไม่ ไม่ใกล้เคียงเลย ไม่เลย อ่ะ อะไรอีกรอบนึง
มีจังเซน
มีจ้างเซนเอาโอเค
อืมมีจังเซน
มีจ้างเซนนะครับ
มีจังเซน
โอเค อ่ะ ต่อ ต่อ
อันนี้ก็ อันนี้ยาก อันนี้ยากอยู่
ยากอยู่แปลว่าไม่ยากมาก <laughs> กิฟต์ไง อ๋อ ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
S Pro S P O S P O
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงอีกแล้วอ่ะลองดูว่าใกล้เคียงจริงไหม
ใกล้เคียงอีกแล้ว เอสเปลือก
<laughs> S P O
เอสเปลือก
S P O โอเค
ถูกต้อง
โอเคกันแดด
โอเค
อ่ะ จำไว้นะครับ
อัน นี้
S P O
ง่ายง่ายง่าย
อันนี้เหรอครับ เฮ้ย พี่ก็อ่านไม่ออกนะเนี่ย
ๆ
เนี่ยอ่านได้แค่แบบ water sleeping mask อะไรอย่างงี้ เอ่อ เลงอิช เออ ไม่รู้
ลาเนจ
Laneige แล้ว
หรือว่าหรือว่าคนที่แบบปกติเขาก็เรียกกันว่าลาเนจแหละค่ะ
อ๋อ Laneige โอเค
ลาเนจ ใช่
แต่ภาษาเกาหลีคือ
ลาเนจ
Laneige โอเค อ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ง่ายง่ายง่าย
ง่ายอีกแล้วว่า ภาษาอังกฤษมันอยู่ไหน
ภาษาอังกฤษมันอยู่นี่
อ่ะโอเค แมมมอน <laughs> อะไรนะ มามอนเด มา มามอนเด
มามงเดอ
มามองเดเออไอเนี้ยใกล้เคียงไอเนี้ยใกล้เคียง
เออมามงเดอ ใกล้เคียง
อ่ะ ชิ้นต่อไป
ต่อไปโอ้ยากเลย
อันนี้มันมีภาษาอังกฤษปะไม่มีนี่
ยากเลย ใช่ใช่อันนี้
อ๋อเหรอ อยู่ข้างบนเหรอ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คุณผู้ชม
อะไรอะ
เฮงจี
อันนี้แบบยากแบบทุกคนน่าจะแบบอ่านผิดกันเยอะอะ
เออเออเออยี่ห้ออะไร
ภาษาเกาหลีอ่านว่าพี่เก๋
ฮะ
พี่เก๋
เออ พี่ไม่ขอพูดซ้ำ <laughs> อันนี้นะครับ
อันนี้แหละ
เป็นกันแดดเนาะ เป็นอะไร
เป็นกันแดด
เป็นกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะ มีขายใน Showcase นะครับ <laughs> เออ
มีสองสูตรด้วยนะ
อ่ะชิ้นสุดท้าย
เออ ชิ้นสุดท้ายอันนี้ก็ยาก
พี่อยากจะถูกสักหนึ่งอัน เออ สไตเลนเดีย สไตเลนดา เอ้ย ใกล้ปะ
ได้โย
อ่าอ่าได้อยู่แล้วว่า
เออ ไม่ได้
<laughs> อ่ะ
สไตล์ลันดะ
สไตเลนดา
สไตล์ลันดะ
โอเคนะครับ อ่ะ ถือไว้ ถือไว้นะครับ
อ่า
สิบ ชิ้นที่มาบอกนะครับ เป็นสกินแคร์จากเกาหลี
จากเกาหลี
แบรนด์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้อง pre-order นะครับ มาซื้อได้ที่ Showcase นะครับ
มีทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ